สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel ใครที่กำลังมองหาอาชีพหรือว่าหาสูตรไก่หมุนไก่ย่างไปทำขายวันนี้ผมมีสูตรมาฝากกันนะครับเป็นสูตรที่ลงตัวมากครับไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเลยครับผมหอมเครื่องถึงรสชาติดีมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสูตรและลงมือทำกันเลยนะครับผมจะใช้เป็นไก่ล้วงไซส์ประมาณสักโลขีดประมาณนี้ครับต่อตัวย่างสุกเร็วซื้อง่ายขายคล่องด้วยนะครับผมก็เป็นไซส์ที่พ่อค้าแม่ค้านิยมนำไปย่างขายไปหั่นขายกันนะครับส่วนของขาปีกแล้วก็คอนี่ผมจะแยกต่างหากนะครับผมมาย่างแยกนะครับใครที่อยากจะมีอาชีพหรือว่ากำลังมองหาสูตรไก่หมุนไก่ย่างไปทำขายนะครับสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดทรงไก่นิดนึงพวกเศษเครื่องในพวกนี้ครับเราต้องเอาออกให้หมดเลยนะครับผมถ้าไม่เอาออกเวลานำไปย่างจะทำให้ไก่เรามีรอยไหม้สีดำคล้ำไม่สวยได้นะครับใช้มือทุบนิดนึงไก่เราจะได้เป็นทรงสวยไม่งอนะครับผมนี่ครับประมาณนี้แล้วก็นำไก่ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหมักได้เลยนะครับสูตรนี้ผมจะทำเป็นสูตรหมักไก่15กิโลกรัมหรือไก่ที่ผมใช้นี่13ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรหมักกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างตัวแรกนี่เป็นกระเทียมประมาณ100กรัมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสูตรไก่หมุนหรือว่าไก่ย่างนี่ผมจะใช้ตลอดเลยนะครับเป็นตะไคร้ประมาณ 8-10 ต้นย่างเสร็จไก่เราจะหอมน่าทานมากเลยนะครับผม ตามด้วยเกลือประมาณ1ช้อนนิดๆตัวนี้เป็นช้อนแกงนะครับแล้วก็ตามด้วยรสดีไก่ประมาณ4ช้อนหรือ1ทัพพีได้นะครับผมน้ำตาลทรายเท่ากันเลยนะครับ1ทัพพีก็จะมีชูรสนิดหน่อยนะครับผมตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว2ทัพพีครึ่งทัพพีตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นช้อนแกงก็ประมาณ4ช้อนนะครับหรือใครอยากใช้ช้อนตวงนะครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวเท่ากันเลยนะครับผม2ทัพพีครึ่งเราก็จะมีซอสหอยนางรมตัวนี้ผมใส่ลงไปทั้งหมด5ทัพพีเลยนะครับถ้าเราใช้เป็นไก่ไซส์ใหญ่โล5โล6อย่างนี้ก็ประมาณสัก10ตัว11ตัวได้ครับดูที่น้ำหนักไก่ด้วยนะครับผมตามด้วยน้ำตาลปี๊บผมชั่งเป็นน้ำหนักจะอยู่ประมาณ140กรัมนะครับตัวนี้ก็ประมาณเกือบๆ1ทัพพีซีอิ๊วดำนิดหน่อยสักครึ่งทัพพีหรือประมาณสัก2ช้อนได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เป็นน้ำเปล่าสัก2ทัพพี2ทัพพีครึ่งได้ครับผมแล้วก็นำไปปั่นให้แบบละเอียดดีเลยนะครับนี่ครับปั่นให้ละเอียดเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะครับผมน้ำหมักสูตรนี้จะท่วมไก่นิดนึงหมักเสร็จไก่เราจะนุ่มน่าทานมากครับเพิ่มตัวพริกไทยลงไปด้วยนะครับผมสัก 3-4 ช้อนชาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับสูตรนี้เราจะหมักไม่นานมากนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงประมาณนี้พอครับแต่ถ้าใครอยากจะหมักข้ามคืนก็ให้ลดปริมาณเกลือหรือว่าเครื่องปรุงลงนิดนึงได้นะครับผมหรือว่าจะเพิ่มปริมาณไก่ก็ได้เหมือนกันนะครับหมักจำนวนเยอะก็ถังน้ำแข็งจะดีสุดครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ นี่ครับผมใช้เวลาหมักประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งสูตรนี้เราสามารถนำไปหมักไก่ย่างได้ทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะนำไปย่างเป็นชิ้นส่วนเป็นตัวหรือว่าจะนำมาหมุนแบบนี้ก็ได้ครับผมโรยงาขาวลงไปให้ทั่วเลยครับผมเพื่อความสวยงามให้ดูน่าซื้อน่าทานนะครับเวลาย่างเสร็จเราจะใช้เป็นไฟกลางนะครับในการย่างข้อดีของเตาหมุนเตาหั่นแบบนี้ครับผมเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ครับก็ปล่อยหั่นปล่อยย่างไว้แบบนี้เลยนะครับผมน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำขายถ้าใครอยากจะลงทุนเปิดร้านก็ขายข้าวเหนียวส้มตำเพิ่มด้วยยิ่งจะดีเลยครับผม ย่างเหลืองประมาณนี้เกือบจะสุกแล้วนะครับผมจะทาน้ำมันพืชลงไปให้ทั่วเลยครับผมจะทำให้ไก่เราดูเงาสวยดูน่าซื้อน่าทานมากขึ้นนะครับแล้วก็นำไปย่างไปหั่นต่อประมาณสัก10นาทีก็ได้แล้วนะครับผมตัวนี้ปกติเราจะใช้เวลาย่างประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับหอมมากครับหอมเครื่องหมักไก่เราจะสีเหลืองสวยน่าทานมากครับผม ไก่ไซส์นี้ถ้าขายก็อยู่ประมาณ 120ถึง105 ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดไก่แล้วก็ต้นทุนไก่ที่เรารับมาด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาอาชีพหรือว่าอยากจะได้สูตรไก่หมุนไก่ย่างไปทำขาย สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อสูตรมาใช้ก็ได้ครับผม โอเคครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผมนี่ครับจะทานกับน้ำจิ้มหรือว่าเป็นข้าวเหนียวส้มตำนี่คืออร่อยมากเลยนะครับเมนูนี้ วันนี้เราก็จะทานกับน้ำจิ้มไก่ตัวนี้ครับผม เป็นน้ำจิ้มไก่ของ BKC นะครับผู้สนับสนุนหลักช่องเราวันนี้นะครับผม จริงๆน้ำจิ้มตัวนี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับ พอดีคนที่บ้านแล้วก็ตัวผมได้ทานแล้วก็ชอบครับ ก็เลยอยากจะกลับมารีวิวอีกรอบนึงพอเป็นเมนูไก่ทอดไก่ย่างนี่ผมนึกถึงน้ำจิ้มตัวนี้เลยครับผม ตัวน้ำจิ้มนี้จะเข้มข้นมากเลยนะครับ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวหวานพอดีแล้วก็หอมมะขามมากครับผม จริงๆน้ำจิ้มตัวนี้สามารถทานได้หลากหลายเมนูเลยนะครับ จะเป็นพวกลูกชิ้นทอดเกี๊ยวทอดนี่ก็อร่อยมากเลยนะครับผม ต้องลองแล้วนะครับ ตัวหลอดน้ำจิ้มก็จะประมาณนี้บีบง่ายใช้ง่าย พกพาสะดวกเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีขายตามโลตัสเดอะมอลล์ฟู้ดแลนด์หรือทางออนไลน์ก็จะเป็น Shopee Lazada ก็มีขายนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทางผู้สนับสนุนหลักเราด้วยนะครับผมที่ไว้วางใจให้ทางช่องกลับมารีวิวอีกครั้งนะครับโอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ